หลังจาก200 เมตรเลี้ยวซ้ายหลังจากนั้นถัดไปเลี้ยวขวา ใช้ทางออกที่4หลังจาก200 เมตรชิดซ้ายหลังจากนั้นถัดไปเลี้ยวขวาเล็กน้อย หลังจาก200 เมตรเลี้ยวขวา หลังจาก200 เมตรเลี้ยวซ้าย หลังจาก200 เมตรเลี้ยวขวา หลังจาก200 เมตรตรงไปจากนั้นเลี้ยวซ้าย หลังจาก100 เมตรชิดขวา หลังจาก200 เมตรเลี้ยวซ้าย คุณมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว